ให้กับเรียนนักเรียนอ่ะและเด็กๆดูบนจอทีวีค่ะ อ่ะเด็กๆเห็นอะไรบนจอทีวี ฟังก่อน เดี๋ยวครูเกดจะเปิดให้ดูอ่ะแล้วเราค่อยคุยกัน ดูก่อนนะ เด็กๆใช้อะไรดูคะ อ่ะอายตาดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเพื่อนคนที่ยังไม่ได้ดูเราต้องดูก่อน
วิภาวดีรังสิตหน้าเซียร์รัง
เออ มี 12 เลขก็แปลว่า อย่าพึ่ง อ่ะครูเกดจะให้เด็กๆมาเปิดทีละเลข อ่ะ คนแรกที่ครูเกดจะให้ ครูเกดจะให้คนที่ตอบคำถามครูเกดได้เลย ก็คือพี่คิงมา พี่คิงมาเลือกหนึ่งเลข จิ้มหนึ่งเลข ปุ๊บ อ่ะ เลขอะไรอีกคะ เลข 9อ่ะ เด็กๆดู ถ้าเกิดเหตุขึ้นมา สมมุติว่าตอนเนี้ยเด็กๆอ่ะ นั่งทำงานอยู่ปุ๊บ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 แล้วเกิดได้ยินเสียง เสียงแบบไหน เป็นสัญญาณอะไร สัญญาณเราจะนี่เกิดไฟไหม้เราดูครูเกดก่อนนะอย่าเพิ่งวิ่งดูเราจะต้องทำยังไง อันดับแรกเลย หาอะไรที่ปิดปากเราได้ถ้าใครมีตบก่อนถ้าใครไม่มีแบบนี้แล้วทำยังไง ดูนะเราจะต้องห้ามโดนไฟนะเราต้องเคลื่อนวุบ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 โอ้โหโอ้โห แล้วเราก็ต้องแบบปุ๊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 บหาทางออกให้ได้ เข้าใจไหมคะ อ่ะครูเกดจะให้เด็กๆลองทำดูนะ ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก วิ่งออกไปข้างนอก วิ่งอุ้ยไฟไหม้แล้ววิ่งโอ้โหโอ้โหเร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว เร็ว เร็ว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 
ดังหน้าผาก
ใกล้ลงไปหาน้ำแล้ว
เกรซขอบคุณค่ะเพื่อนด้วยนะคะ
เหลืออีก4 วันจบแล้ว
น้องเกรซ กลัวไฟดับใช่ไหม โอเครอบนี้ดีมากเลยไม่มีใครทำไฟดับเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มีเยลลี่ เกือบไฟดับแล้วรีบหาเรื่อง เกือบไฟดับแล้วร้อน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 
เนี่ยอย่าไปมือวางอย่างนั้นเดี๋ยวจะร้อนเด็กๆต้องจับขอบแก้วพี่หยางนั่งแบบนั้นเหรอหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะกับการนั่งอ่ะ ว้าว
หยิบมาหนึ่งอันอ่ะเจมยูตามาดูให้เพื่อนดู อ่ะ ยูตาได้อะไร